สวัสดียามเช้านะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะพามาอัปเดตแตงไทยนะคะ หลังจากผ่านมา 10 วันแล้วนะคะทุกคน วันนี้คืออากาศดีมากค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ แดดยังไม่ออก วันนี้ก็คือไม่ได้ออกตลาดเช้านะคะ ก็เลยมีเวลาอยู่ที่สวนของเรานะคะ จะปลูกต้นกล้วยไว้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ผ่านไป 10 วันนะคะ จากแตงไทยที่ต้นเล็กๆ วันนี้นะคะ ออกเครือยาวแล้วนะคะ ทุกคนบางต้นก็ออกดอก บางต้นก็ออกลูกเล็กๆ ก็มีนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะ นางก็ตื่นตั้งแต่เช้านะคะ นางก็เข้าสวน นางเป็นคนที่รักการเกษตรมากๆเลยนะคะ อันนี้คือนางแบ่งเวลาทำตอนที่กลับมาจากขายของแล้วก็ตอนที่เลิกมาจากขายของนะคะ ทุกคน ต้นกล้วยของเราที่ปลูกเอาไว้ก็เริ่มออกลูกแล้วนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันเป็นกล้วยที่ผ่านแล้งมา มันก็เลยไม่ค่อยออกลูกเยอะเท่าไหร่นะคะ กล้วยส่วนมากที่ปลูกเอาไว้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เพราะว่ากล้วยน้ำว้าขายง่าย แล้วก็เป็นกล้วยที่ทนแล้งทนฝนมากๆเลยค่ะทุกคน กล้วยที่สวนของเรานะคะ จะขายดีมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าต่างจังหวัดส่วนมากนะคะ คนแก่เขาก็จะซื้อไปกินกับข้าวเหนียว หรือว่าเขาจะซื้อไปให้เด็กน้อย บางคนที่เขาเลี้ยงหมูเอาไว้เขาก็จะซื้อกล้วยไปให้ลูกหมูค่ะทุกคน ส่วนพ่อบ้านนะคะก็ทำงานของเขาไปค่ะ ในส่วนของพี่กุ๊กก็จะเตรียมของไว้ขายรอบบ่าย อย่างน้อยการทำการเกษตรก็เป็นรายได้เสริมนะคะ การขายของก็จะเป็นรายได้หลักของเราสองคนนะคะ พืชผักในสวนของเรานะคะ ส่วนมากก็คือจะไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ทุกคนจะทำเป็นปลอดสาร